รวบผู้ต้องหาพฤติกรรมแสบเปิดบัญชีม้าหลอกขายสินค้าแบรนด์เนม ตำรวจทางหลวงร่วมกันจับกุมผู้ต้องหาหลายราย โดยรายแรกคือนายเอนามสมมุติ แจ้งข้อหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชน โดยจับกุมตัวได้ที่บ้านหลังหนึ่งในจังหวัดศรีสะเกษ นายบีจับกุมได้ที่บ้านหลังหนึ่งในจังหวัดอุบลราชธานี นายซีจับกุมได้ที่บ้านในจังหวัดศรีสะเกษเช่นกัน โดยแจ้งข้อหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชนหลังจากที่ทางเจ้าหน้าที่มีการสืบสวนจนทราบว่าตัวขบวนการของบัญชีม้า มีการหลบซ่อนตัวอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดอุบลราชธานีและศรีสะเกษรวมถึงมีการหนีหมายจับของศาลและทราบว่าผู้ต้องหาทั้งหมดเกี่ยวข้องกับการร่วมกันฉ้อโกงประชาชน ใช้บัญชีม้าและฟอกเงิน ซึ่งถือเป็นอาชญากรรมไซเบอร์ ที่ทางเจ้าหน้าที่ถือว่ามีพฤติกรรมร้ายแรงหลังจับกุมตัวได้ผู้ต้องหาทั้งหมดให้การรับสารภาพ โดยเบื้องหลังก่อนถูกจับกุมและถูกออกหมายจับของแต่ละบัญชีม้าเส้นทางแตกต่างกันแต่ไปทางเดียวกัน เช่นนายเอให้การว่าเห็นโฆษณารับทำงานออนไลน์ผ่านทาง Facebook มีการเสนอค่าจ้างเปิดบัญชีเพียง 400 บาท ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการจึงตกลงเปิดบัญชีให้ ภายหลังเปิดบัญชีดังกล่าวถูกนำไปใช้โดยแก๊งมิจฉาชีพมีการหลอกขายสินค้ามือสองราคาถูก โดยเหยื่อโอนเงินแล้วถูกตัดการติดต่อ ซึ่งคดีนี้มีผู้เสียหายหลายรายและมูลค่าความเสียหายหลักแสนบาท อย่างไรก็ตามทางเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งหมด ก่อนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป